สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนคอท่อฟีโน่กันนะครับ มาดูกันว่าเปลี่ยนเป็นคอท่อสแตนเลสแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เป็นคอท่อสแตนเลสแบบนี้ เป็นคอสวม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการทำไง สวัสดีครับผมช่างหนวด Hand made นะครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนคอท่อสแตนเลสให้กับฟีโน่กันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าผมเองก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง จะเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ไปดูวิธีการเลยครับ อันนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าคอท่อเดิมนี่นะครับ เป็น แบบไหนนะครับ เป็นของเดิมนี่เป็น เหล็กแล้วทีนี้ นี่ฮะ เจอแล้วครับรอยที่มันผุ นี่ฮะ มันผุ เดี๋ยวเราต้อง ถอดออกมาแล้วก็ทำการตัดต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับผมได้ถอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าโอ้โหเสียหายหนักมาก เนี่ยผุมากเลยฮะเนี่ย แล้วอันนี้เป็น ปลายเทียม ปลายท่อเทียมด้วย โอ้ช่วงปลายนี่ก็ผุ ช่วงปลายนี้ก็ผุเนี่ย โอ้งานนี้ ถ้าจะไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่ามันขาดมาถึงนี่ นี่เนื้อตรงนี้ก็ผุแนวเชื่อมตรงนี้ก็ผุหมดเนี่ย ถ้าซ่อม โอ้จะค่อนข้างยากมากเลยครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับท่อมันผุมากเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตัดนะผมใช้หักเอาออกมาเนี่ย ใช้หักออกเอา เนื้อผุมากเลย ท่านผู้ชมครับพอดีเจ้าของงานบอกว่าเปลี่ยนเป็นปลาย มาปลายมือสองดีกว่านะครับ เป็นปลายแท้ อันนี้เป็นปลายฟีโน่ ตัวเก่านะครับเป็นตัวคาบู เป็นปลายแท้นะครับ นี่ฮะ ของแท้ แน่นอนครับ ทีนี้เดี๋ยวต้องมีการ ตัดต่อแล้วก็หูนี้ก็จะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องตัด แล้วก็ตัดหูนี้ออกด้วย นะครับ เพราะหูเนี้ยมันใช้ไม่ได้มันคนละตำแหน่งกับของเก่า เลยจะต้องตัดออกนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ผม ตัดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นนี้ที่ผมเก็บไว้ให้ดูนี่ ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า เนี่ยของเดิมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะมีรอยเชื่อมตรงนี้เป็นรอยเชื่อม ตรงนี้ก็รอยเชื่อม ของเดิมของเขานะครับ ทีนี้เวลาตัดเนี่ย ก็ต้องเอาแค่รอยเชื่อมอันออกหนึ่งอันนะครับ ทีแรกนี่ผมไม่รู้ผมเลยตัด ตรงนี้ออกไปด้วย เพราะว่าท่อรุ่นนี้ผมเองก็ยังไม่เคยตัด ทีนี้ผม ไม่รู้ผมเลยตัดตรงนี้ออกไป ปรากฏว่ามันไม่ถึง นะครับผมก็เลยต้องเอามาต่อกับคืน แล้วก็ตัดเฉพาะแค่ข้อต่อ ตัวแรกออก นี่นะครับ แล้วก็ตัดออกในลักษณะที่เฉียงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเวลาใส่เนี่ย ผมจะ ให้ดูนะครับว่าทำไมต้องตัดเป็น รอยเฉียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ แหมพอดีต้องทำงานแข่งกับแดดแดดก็มาแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมผมได้ประกอบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ ในส่วนตรงนี้ต้องให้ยาวมานิดนึงไม่งั้น บริเวณตรงนี้ฮะ บริเวณที่ตัวเช็คน้ำมันเนี่ย มันจะถอดไม่ได้ มันจะติดตัวท่อมันจะเข้ามาติดนะครับตรงนี้ก็เลยต้องตัดเป็นรูปแบบอย่างนี้เพื่อให้มันรับกัน นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ยังถอดได้อยู่นะครับ พอดี นี่ครับท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดเนี่ยยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เคยหรือยังไม่ มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับอันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันให้ดูนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าสั้นเกินไปเนี่ยตัวท่อจะมาติดกับตัวเช็คน้ำมันนี่ มันจะไขออกไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะ ทำการเชื่อม ก็จะเสร็จแล้วครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ก่อนนะครับแท็กไว้แล้วก็เชื่อมแค่บางส่วน แล้วเดี๋ยวก็ถอดออกมานะครับก็ทำช่วงขั้นตอนนี้จะทำแบบเดียวกับ ที่ ผมเปลี่ยนคอท่อเวฟปลาวาฬไปนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับเราเชื่อมให้มันได้ที่ก่อน แล้วก็ จะถอดออกมานะครับ ท่านผู้ชมครับบริเวณ นี้ก็แท็กเพิ่มเติมนะครับเนี่ยที่ ตอนแรกเนี่ยอยู่กับตัวรถเนี่ยเราไม่สามารถแท็กได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เรามาแท็กเพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเชื่อมให้รอบ ทีนี้ในส่วนของท่อเก่าท่อเดิมนะครับกับท่อใหม่ที่เป็นสแตนเลสเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยมันจะใหญ่กว่าเล็ก ท่อเดิมจะเล็กกว่านิดนึงนะครับตรงนี้ท่านก็ต้องใส่ ลวดป้อนหรือลวดเติมนะครับให้มันเต็ม นะครับต้องปล่อยตามสภาพนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใส่ท่อเข้ากับตัวรถเนี่ยจะใส่ลำบากนะครับ มันอาจจะมองดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ต้องปล่อยไปตามสภาพแบบนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมได้ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่แล้วก็ลองเทสเสียงกันดูนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสกันดูครับว่า จะมีเสียงรั่วหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ไม่กล้าเบอร์แรงนะครับเดี๋ยวจะยกล้อซะก่อน ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ เวลาตัด ท่อเดิมเนี่ยจะมี2รอยต่อ ตัดรอยต่อแรกออกนะครับแล้วก็เว้นไว้นิดนึง แล้วก็เพื่อที่จะให้มันไม่โดนตัวนี้เพราะถ้าท่านตัดตรงนี้สั้นเกินไปเนี่ย ท่อมันจะเข้ามาข้างในแล้วตรงนี้มันจะติดแล้วจะ ถอดฝาไอ้ถอดตัวเช็คน้ำมันเนี่ยไม่ได้นะครับ นี่อุปสรรคหนึ่งที่ผมเจอ ผมก็เกือบพลาดไปแล้ว นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมยังไม่เคยทำนี่ทำเป็น ครั้งแรกนะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์กัน ให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับ หากท่านใดที่ยังไม่เคยได้ ทำนะครับ ผมขอฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรหรือมีข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ